ทีนี้นะครับเรามาทำส่วนของการ Login นะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเขียนโค้ดเนี่ยเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการ Login ของตัวRESTful API เนี่ยควรจะทำยังไงนะครับ ผมทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ดูว่าอันนี้รูปแบบเดิมๆนะครับที่ Yii ทำงานอยู่นะครับ หรือว่าเป็น PHP ทั่วๆไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำงาน กันแบบนี้นะครับในการเก็บ ข้อมูลของ User ที่ Login นะครับ ก็คือ เวลา Login เนี่ย User ก็จะ Client เนี่ยครับก็จะส่ง Username Password นะครับ แล้วก็ request เข้ามาหา Server นะครับ ก็ Server ก็ทำการ verify ไปนะครับ ถ้าไม่ถูกก็ให้มา Login ใหม่นะครับ แต่ถ้าถูกก็จะเก็บuser นะครับลงไปใน session นะครับ ซึ่ง session เนี่ยมันจะอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ จากนั้น พอเรา request ข้างหลังเนี่ย มันก็จะเอา user เนี่ยมาจาก session ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปทำงานใน process ต่างๆนะครับ แล้วก็จะ response กลับไปเป็นอะไรก็แล้วแต่ งานนั้นๆนะครับ อันนี้คือแบบเดิมนะฮะที่ PHP มันทำงานอยู่นะครับ แต่ สำหรับ RESTful API เนี่ย การทำงานนะครับ มันก็ควรจะให้ authorization เนี่ยผ่านโทเค็นนะครับ ดูรูปบนก่อนแล้วกันนะครับ รูปบนนะครับก็เป็นการ Login นะครับ เป็นการ Login ก็คือเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมก็ ฝั่ง client เนี่ยก็จะส่ง username แล้วก็ password ไปนะครับ ไม่ถูกก็ return กลับไปว่าเป็น 401 หรือว่าโค้ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่ใช่ 200 เพื่อที่จะบอกว่า Login ไม่ถูกนะครับ แต่ทีนี้ที่แตกต่างกันก็คือถ้าถูกขึ้นมาเนี่ย จากแบบเดิมเนี่ยมันจะเก็บใน session นะครับแบบเดิมเก็บใน session แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไม่เก็บใน session แล้วนะครับ เราจะให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ย generate ตัวโทเค็นออกมานะครับ เป็น string 1ชุดนะครับ จากนั้นก็ส่งโทเค็นเนี่ยกลับมาหา client นะครับ ทีนี้ฝั่ง client ก็จะทำการเก็บโทเค็นตัวเนี้ย ไว้ในเครื่องนะครับ ด้วยไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ว่า ตัว client เนี่ยพัฒนาด้วยอะไรนะครับ ถ้าเป็นเว็บก็อาจจะเก็บไว้ในคุกกี้ local storage หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับที่มีการ request ขึ้นไปก็จะมีโทเค็นตัวนั้นนะครับตามขึ้นไปด้วยนะครับ เมื่อโทเค็นถูกส่งมาแล้วนะครับ มันก็จะทำการ authorize ก่อนนะครับ เช็คก่อนว่าโทเค็นเนี้ยถูกต้องไหมนะครับ ตรงตามเงื่อนไขไหม อันนี้ยังไม่ถึงฐานข้อมูลนะ ยังไม่ยุ่งเกี่ยวกับตาราง user นะครับ ถ้าไม่ถูกก็ให้ response เป็น 403 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ กลับไปหา ฝั่ง client นะครับ แต่ถ้าถูกนะครับ มันก็มาทำงานตาม process ที่ request มานะครับ process เสร็จนะครับก็ Response ตัว data กลับไปให้ user นะครับ data ที่ process เสร็จแล้วนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานแบบ authorization แบบใช้โทเค็นนะครับ มันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราไปเขียนโค้ดกันนะครับตัว Yii Framework นะครับ มันจะมีตัวแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ ตัว library นี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งของคนเนี้ยที่ทำไว้เนี่ยครับ Site G นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับ แต่ว่าดูแล้วว่าครบเครื่องดีนะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกดีนะครับโทเค็นเนี่ยจะใช้ JWT นะครับ จะ generate ในรูปแบบของ JWT นะครับ ก็ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวนี้ลงไปนะครับผมขอกระโดดข้ามมาที่ข้างล่างเลย ตรงนี้มันจะบอกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าเราจะเอาเฉพาะส่วนที่เราใช้งานนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ ส่วนที่เราจะใช้งานนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง เจอแล้วนะครับ มาที่มันบอกว่า Yii2 Basic Template Example ตรงนี้ครับวิธีใช้งานแบบ step by step นะครับติดตั้งโปรเจกต์เราก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือติดตั้งตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับ Site G Yii2 JWT นะครับ ให้เราไปเปิดตัวคอนเทนเนอร์ของ PHP นะครับ เพราะเราจะใช้คำสั่ง Composer ใช่ไหม อย่างที่คลิปต้นๆบอกไว้แล้วว่า ถ้าเราจะทำอะไรกับ Composer เนี่ยต้องทำผ่านทางคอนเทนเนอร์ของ PHP เท่านั้นนะครับ ต้อง execute เข้าไปนะครับ หรือจะใช้ CLI ตัวนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับพอกดแล้วมันก็จะ execute เป็น command แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ copy คำสั่งตรงนี้มานะครับ จากนั้นเราก็วางตรงนี้ลงไปนะครับ วางลงไป แล้วก็กด enter ครับ มันก็จะทำการติดตั้งตัว Yii2 JWT เนี่ยให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับระหว่างติดตั้งก็อาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าติดตั้งเสร็จแล้ว ซึ่งก็ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนั่นแหละ <laughs> นะครับ มาทำขั้นตอนที่ 3 ต่อครับ เขาบอกว่าให้ไปแก้ไขไฟล์ config web.php นะครับ โดยเอาโค้ดตัวนี้ไปนะครับไปเป็น1 component นะครับ ก็ผมก็จะ copy นะครับ มันอยู่ภายใต้ component นะครับ ก็มาดูที่โค้ดของเรานะครับ เปิดไฟล์ config web.php ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอา component เนี่ยเอามาไว้ใต้ URL manager ก็ได้ครับ ซึ่งมันจะอยู่ในตัว component นี้นะครับ ผมก็วางลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ มีต่อนะครับ มันบอกว่าให้สร้างไฟล์ JWT validation data นะครับขึ้นมานะครับ ก็เราก็ไปสร้างไฟล์ ไฟล์นี้อยู่ไหน อยู่ใน app component นะครับ ก็ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ component ก่อน รู้สึกว่ามันจะยังไม่มีนะครับ ซึ่งตัว API ของเราเนี่ยมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ public นะครับ ตัว Yii project นะครับ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ component ขึ้นมานะครับ ในโฟลเดอร์ component ก็จะสร้างไฟล์ชื่ออันนี้ขึ้นมานะครับ JWT validation data นะครับ ก็สร้างไฟล์ .php อุ้ย .php นะครับ แล้วก็ copy code มาลงไป เรียบร้อยนะครับ สร้างไฟล์เสร็จแล้ว จากนั้นเขาบอกว่าให้ไปที่โมเดล user นะครับ แล้วก็ผมเท่าที่อ่านโค้ดเหมือนกับว่าเขามี method users มี s นะ แล้วก็เขาไฟล์ user ทั้งหมดมา แล้วก็ให้วน loop หา user อันนั้น แล้วก็ค่อยถ้าเจอก็ให้ส่งกลับไปนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้วิธีนี้แล้วกัน อันนี้ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ข้ามไปที่ controller นะครับ ก็เขาจะสร้าง action login ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะใช้พวกนี้ด้วย อ่ะ เราก็ copy ที่ use ตรงนี้ไปก่อนนะครับ copy นะฮะ แล้วก็ที่ไหนนะ controller นะครับ เราจะใช้ user controller นี่แหละนะครับ แล้วก็use นะครับ use เสร็จแล้วก็มันมี behavior ด้วยนะครับ behavior ตรงนี้นะครับ copy ตัว behavior ไปด้วยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่ใต้ action แล้วกันนะครับ แล้วก็ action login นะครับ action login อันนี้เนี่ยมันไม่ดูโค้ดตรงนี้มันไม่ได้อะไรนะ มันไม่ได้ไฟล์ user อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเว้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เว้นไว้ก่อนนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้าง action login กันเองนะครับ เพื่อที่จะให้มัน login ตามแบบของ Yii เหมือนเดิมนะครับ โอเค ทีนี้ผมมาสร้าง action login action log in ถูกไหมเนี่ย ถูกแล้วนะครับ argument ไม่มีนะครับ โค้ดก็ปล่อยว่างไปนะครับ ทีนี้ action login เนี่ย ผมจะให้มันส่งด้วยวิธี post อย่างเดียว ผมก็แก้ตรงนี้เป็นใส่ verb login เข้าไปด้วยนะครับ จากนั้น จากนั้นนะครับ optional ตรงนี้คือที่ behavior นะครับ มันบอกว่า action login เนี่ย ให้ข้ามการอะไรนะ การตรวจสอบไปนะครับ ให้ข้ามการตรวจสอบไป ทีนี้ sign up ก็ด้วยนะครับ เพราะว่า sign up เนี่ยให้สำหรับคนที่ยังไม่ login เนาะ โอเคครับเรียบร้อย ทีนี้กลับมาที่ไฟล์ config ครับ อย่างที่บอกในสไลด์นะครับว่าเราจะไม่ใช้ session ในการจำ user แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง disable session มันไปด้วยนะครับ ให้มาดูที่ user ตรงนี้นะครับ ใน component user นะครับ แล้วก็เพิ่มโค้ดเข้าไปว่า enable ena session นะครับ enable session เป็น false โอเคนะครับ เรียบร้อย config ก็น่าจะแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูตัว login กันนะครับ ตัว login เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูมาจากตัว Advanced Template นะครับของ Yii Framework ก็เข้าไปที่ Front End ครับ Controller Site Controller นะครับ แล้วก็มาหา Action Login นะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปข้างในไปเลยเอาก๊อปทั้งหมดเลยก็ได้ก๊อปทั้งหมดมาเลยนะครับ แล้วก็เอามาแทน Action Login ของเราตรงนี้ ลบไปก่อนนะครับ วางลงไป ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอคอมเมนต์ไว้ก่อน เพราะว่าอันไอจาก template อ่ะมันเป็นเว็บปกตินะครับ แต่ของเราเป็น RESTful API นะครับ ก็เลยไม่ต้องให้มัน go home หรอกนะครับ อาจจะให้ return null กลับไปก็ได้อ่ะ return อันนี้คือในกรณีที่เขา login แล้วนะครับเขา login แล้วก็ไม่ควรจะให้เขามาใช้งานหน้านี้ได้อีกนะครับ ผมก็ให้ return null กลับไปนะครับ ทีนี้ login form เรายังไม่ได้ use มาเลยนี่ login form นะครับ login form มีแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่ต้องแก้อะไรเนาะอ่ะเรา use login form ขึ้นมานะครับ use นะครับapp model log in form ถ้าโมเดล login form ยังไม่มีนะครับ ก็ให้มา copy มาจากตัว advanced template นี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ common ครับ model แล้วก็ login form ครับโอเค เดี๋ยวผมจะก๊อปไปดีกว่านะครับก๊อปใส่ใหม่เลยนะครับ เพื่อความมั่นใจ แล้วก็ login form นะครับ แล้วก็ common นี้เปลี่ยนเป็นแอป โอเค น่าจะเรียบร้อย เดี๋ยวคราวนี้ทำยังไงต่อ คราวนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงครับ Login ตรงนี้ ตรงนี้คือ Login ผ่าน ตรงนี้คือ Login ไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอน Login ผ่านเนี่ยผมขอคอมเมนต์ไว้ก่อน อันนี้ก็ ขอคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ให้ g app นะครับ response แล้วก็ status code status code นะครับเป็น 401 นะครับ แล้วก็สั่ง return ก็ success เป็น false โอเคนะครับ อันนี้คือ login ไม่ผ่าน ทีนี้ถ้า login ผ่านล่ะนะครับ เราก็ มาผสมกับตัว Yii2 JWT นี่แหละครับ ผมก็จะก๊อป ทั้งหมดนี้เลยนะครับใน action login นะฮะ แล้วผมจะก๊อป ตรงนี้หมดเลย copy นะครับ แต่ ถ้าว่าผมจะเอามาใส่ตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวโค้ดมันจะยาว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสร้างอีก method หนึ่งนะ เป็น protected ไว้นะครับ protected นะครับ function ตั้งชื่อว่า gen token แล้วกันครับ gen token แล้วก็รับ ID มา แล้วก็เอาโค้ดวางในนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว กลับมาที่ ตอนเรา Login เสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับอ๋อตรงนี้อย่าลืมนะฮะ เพราะว่าเราส่งแบบ RESTful นะครับ ก็ตรงนี้ก็ อย่าลืมใส่เครื่องหมายฟันหนูไว้ด้วยนะครับ ไม่ต้อง ชื่อตัวแปรที่เอามา ใช้เนี่ย จะไม่ใช้ชื่อโมเดลอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็สั่งให้มัน Login นะครับ โมเดล Login ก็คือตัว login form นี่แหละนะครับ ทีนี้ก็เราก็สั่ง return นะครับ Return this gen token แล้วก็ส่ง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเพิ่มอีกโค้ดอีกนิดนึงนะครับ เป็น user แล้วกันนะครับ User model เท่ากับในนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องแทนเราจะเอา ID ของ user มาใช้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเป็น user model ชี้ ID นะครับ โอเค น่าจะครบนะครับอ๋อเดี๋ยวอีกนิดนึง ตรงนี้นะครับที่ UID ตรงนี้เราก็จะเป็น ID นี้นะครับ UID นี้ก็เป็น ID นะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยมาว่ากันถึงเรื่องรายละเอียดของแต่ละตัวกันนะครับ โอเค ทีนี้ลองรันกันดูนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ตัว Postman นะครับ แล้วก็ยิงไปที่ user ใช่ไหม user login แล้วก็ส่ง body เป็น URL encode นะครับ ส่ง username ไปเป็น admin ใช่ไหมใน database เราชื่อว่า admin เนาะ password เป็น admin นะครับ ทีนี้ผมลองยิงดู error ไหมเนี่ย มันบอก method not allowed อ๋อ โทษครับ <laughs> เราต้องยิงด้วย post เพราะเราบอกว่าใน controller แล้วเพราะเราบอกว่าไอ login เนี่ยเราต้องยิงด้วย post เท่านั้นนะครับ มันรับ post อย่างเดียว ยิงด้วย post นะครับ ยิงใหม่ ปึ้ง เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วนะครับโทเค็นของเรา ทีนี้ผมจะเอาโทเค็นตัวนี้ไปเช็คดูซิว่ามันเก็บอะไรไว้นะครับ ผม Copy นะครับ แล้วก็ไปเปิดเว็บ jwt.io นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลบออกไปก่อน แล้วก็วางโทเค็นที่เราก๊อปมานะครับ UID เป็น อ้าวทำไม UID เป็น null ล่ะ นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่เราที่อยู่ในโทเค็นนะครับ แต่ว่า UID ตรงนี้มันเป็น null เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเช็คแป๊บหนึ่ง <coughs> ตรงนี้นะครับแล้วก็เราไอ้ตรงนี้มันจะ return ค่าเป็น 1 หรือว่า 0 นะครับ เป็น true หรือว่า false ตรงนี้เนี่ยเอานี้ออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น y นะครับ app user แล้วก็ id ครับผม โอเคนะครับ แก้ตามนี้นะฮะแล้วก็ลองยิงใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งกด send ไปครับเราก็จะได้โทเค็นมานะครับ แล้วก็คราวนี้เราลองไป decode กับตัว JWT ดูนะครับJWT แล้วก็คราวนี้วางลงไปนะครับ UID นำมาแล้วนะครับ เป็น 1 นะครับ ทีนี้ผมลองเปลี่ยนเป็น 2 ดูสิเผื่อว่าเลข 1 มันคือ เป็นค่า boolean นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข 55 เลยแล้วกันนะครับ เปลี่ยน ID เป็น 55 แล้วก็ ยิงดูใหม่นะครับ ยิงใหม่เราก็จะได้โทเค็นมาใหม่ แล้วก็ Copy โทเค็นนี้นะครับ ไป ถอดรหัสกับ JWT ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็น 55 ไหมอ๋อโอเคนะครับ ก็เป็น 55 นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ได้โทเค็นแล้วนะครับ การ login นะฮะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอแก้นี้กลับเป็นเหมือนเดิมก่อน นี่กลับเป็น 1 ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ ลองมาดูว่าการถอดรหัสด้วยเว็บของเราเนี่ยเขาก็ต้องทำยังไงนะครับ อันนี้เขาบอกว่า get data นะครับ get data เป็น method เอ้ย เป็น action data นะครับ เราลองเอามาดูซินะครับ เอามาดู นะฮะแล้วก็ เอามาไว้ตรงนี้แล้วกัน นะครับ action data ปุ๊บนะครับ ทีนี้ ผมยิงอันนี้ดูใหม่ ยิงใหม่นะครับ ผมเปลี่ยน ID เมื่อกี้แล้วผม copy ตั้งไว้ก่อนนะ copy ตั้งไว้ก่อน จากนั้นผมมายิงตัว action data นะครับ ผมยิงปั้ง นะครับ บอกว่า invalid credential นะครับ invalid credential ทีนี้นะครับ การที่จะให้มัน ใช้งานได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ credential ของเราเนี่ยไม่ผ่านละ โอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเป็น get นะครับ ยิงใหม่ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้การที่จะอย่างที่ กล่าวไว้นะครับว่าทุกครั้งที่มีการ request ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มีการใช้ตัว user ด้วยเนี่ย เราก็ต้องส่งโทเค็นนะครับ ผ่านทาง header มานะครับ ก็ให้เลือกมาที่แถบ authorization นะครับ แล้วก็เลือก bearer token นะครับ แล้วก็ ที่ผมก๊อปโทเค็นไว้เมื่อกี้นะครับ ก็วางลงไป ลองกด send ดูใหม่อีกทีนึง นะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นว่า find identity by token นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำใช่ไหมเมื่อกี้ กลับไปดูซิ นะครับ find by Access token นะครับ โค้ดเดิมนะครับ มันบอกว่า ในไหนนะ ในไฟล์นี้ไฟล์ by access token เนี่ยโค้ดเดิมมันสั่งบอกว่าให้ยังไงก็แล้วแต่ให้มัน not ไปเลยนะครับ ให้ not implement นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะคอมเมนต์เอาไว้ นะครับ แล้วก็ไปก๊อปโค้ดเข้ามา ก๊อปโค้ดเข้ามา อ๋อ อย่างที่ว่านะครับ ของเขาเป็น list user มาทั้งหมด แล้วก็ มาวนลูปเอานะครับ แต่ของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ แบบนี้นะครับ ประกาศโมเดลขึ้นมา เท่ากับ self static ก็ได้ครับ ไฟล์ nd ไฟล์1นะครับ ไฟล์1ไฟล์1อะไร ไฟล์1 token get claim id นะครับ ปุ๊บ token ตัวนี้ get claim id แล้วก็สั่ง return model อ่าฮะ คราวนี้น่าจะได้ นะครับ เอายิง ปึ้ง success เป็น true นะครับ success เป็น true แต่ถ้าผมไม่ใส่ไม่ เอาโทเค็นขึ้นไปนะครับ ไม่มี authorization ขึ้นไปเนี่ย กดปุ๊บ มันก็จะ ไม่อนุญาตนะครับ โอเคนะครับสำหรับการ Login แล้วก็ การ authorization นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ